ไหนใครเคยเล่นบ้าง เชื่อว่าหลายๆ คนก็เคยเล่น กระดาษทายใจนั่นเอง มีน้องคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าสอนพับหน่อย วิธีพับก็ง่ายมากๆเลยนะ ใช้กระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษสมุดก็ได้นะ ขั้นตอนที่หนึ่งพับมุมลงมาแบบนี้ แล้วก็ตัดส่วนที่เกินออก จะได้กระดาษรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่าแบบนี้ ขั้นตอนที่สองพับครึ่งตามแนวตั้งและแนวขวาง รีดกระดาษให้เป็นรอยพับ ต่อไปขั้นตอนที่สามพับมุมทั้งสี่มุมเข้ามาตรงกลาง ก็จะได้กระดาษในลักษณะนี้ ขั้นตอนที่สี่ให้กลับด้านกระดาษ แล้วก็พับมุมเข้ามาตรงกลางทั้งสี่มุมเลย ก็จะได้กระดาษในลักษณะนี้นะ และขั้นตอนที่ห้าก็ให้พับครึ่งกระดาษเข้าหากัน และขั้นตอนที่หกใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้สอดเข้าไปแบบนี้ ทางด้านซ้ายด้านขวาเลย แล้วก็จัดทรงสักหน่อย เสร็จเรียบร้อยกระดาษทายใจ ขั้นตอนสุดท้ายก็เขียนสิ่งที่จะเล่นลงไป เลือกสีฟ้าหกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นั่นไง บอกชื่อคนที่ชอบมาเลยนะ